สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้า วันนี้พี่น้องน้องอุ้ยกับสิพาพี่พาน้องเฮามา อยู่บ้านหนองลุมพุกตำบลนาชุมแสงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นจ้าวันนี้กับสิพาพี่พาน้องเฮามาเบิงควายแม่ลูกหนึ่งโคมจ้าว่างามส่ำใดแล้วกะ หูยินว่าพ่อนพเพิ่นสิเปิดราคาพร้อมจ้าพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปรับชมนำกันจ้า คือจังกินหญ้าคำใหญ่ดีแท้ ข้างหน้าตาเพิ่นรู้จ้านี่ โอ้ยดังโด่งแถววะ อันนี้ลูกเพิ่นจ้า ลูกก็คือเจ้าเมฆ เจ้าเมฆนี่ได้หนึ่งปีจ้าพี่น้องได้หนึ่งปีเต็ม โอ้ยรูปรอขนาดเพิ่นน่ะ แข้งขาใหญ่ใหญ่พี่น้อง ควายหนึ่งปี เบิ่งไข่เพิ่นจ้าเบิ่งหางเพิ่น หางกะลามดีจ้า อืม กินหญ้ากันแบบ มีความสุขเลยเนาะ เอ้ยโอ้ยป้าดลูกจังไดสิสูงถ่วมแม่แล้ว โอ้ปัดโถ เจ้าเมฆนี่สูงหลายปันใดแล้วพ่อนพ ร้อยยี่สิบกว่า กว่าหลายปันใดแล้วจ้า ร้อยยี่สิบห้าได้เนาะ เราแม่เพิ่นได้จ้า แม่เพิ่นได้ร้อยสามสิบห้า เอาแม่เราคืออ้วนดีแถมแม่เรามันอีกไปจ้านี่ ท้องได้สามเดือนแล้วทับตัวใดไว้จ้าพ่อนพ ทับเก้าเจริญ โอ้ทับเก้าเจริญไว้ เรามีท้องได้สามเดือนทับเก้าเจริญไว้จ้าตัว แม่ตัวนี้ป้าพี่น้อง อ้วนคัก คุณ เราคือจังให้ลูกดีเถอะล่ะเฮ้อ ลูกเราเบิ่งดูจ้านั่น ได้ปีหนึ่งแต่ว่าโตใหญ่ใหญ่นี่พี่น้อง เบิ่งถ่ายเพิ่นดูผุ่น ม้วนลืมอึมละโลดเบิ่งกกหางเพิ่นจ้าผุ่นนะ แต่ได้ยินข่าวว่าพ่อนพเฮาสิเปิดราคา โคมนี่นี่หลายปานใดจ้าพ่อนพ
สองแสนสอง
สองแสนสองจ้าพี่น้อง ส่วน แม่พันธุ์ตัวเนี่ยก็คือทับเก้าเจริญไว้จ้ามีใบ มีหลอดรับประกันให้ได้เลยจ้าว่าทับเก้าเจริญแท้จ้า สองแสนสองนี่ต่อรองได้บ่พ่อ
มาไปยังคุยกัน
อ่าถ้ามักอะคือจังโทรคุยกันได้จ้า คุยกันได้เว้ากันได้จ้าราคานี่ พ่อนพมีเบอร์โทรบ่
แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
แปดสองหกห้า
แปดสองหกห้า จ้าพี่น้องเดี๋ยวอุ้ยกสิคืนเบอร์โทรนี่ไว้ใต้คลิปอีกรอบนึงจ้าเดี๋ยวอุ้ยสิพาเบิงอัตลักษณ์ของเพิ่นจ้าความโดดเด่นของเพิ่นมีหยังแน่เนาะจ้าจังแม่พันธุ์นี่จ้า แม่พันธุ์ตัวนี้นี่อายุประมาณเท่าไหร่เราจ้าพ่อนพ ประมาณแปดปีจ้า ประมาณแปดปีจ้าพี่น้องแต่ว่าอัตลักษณ์ของเราก็คือควายไทยเต็มๆเนาะจ้าก็สิมีตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอเด่นชัดจ้า มีสามอ่องเด้อจ้านี่อ่องคอเพิ่น แข้งขาใหญ่กินหญ้าบ่เลือก จ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งตาแต้มแก้มจ้ำเพิ่นจ้า อ่องคอเพิ่นมีสามอ่องจ้า แข้งขา ใหญ่ มุกดีจ้านี่ กีบเล็บก็ดีจ้า กีบเล็บดีงามจ้าท้ายม้นดี เต้านม ครบเด้อจ้า นมกะมีสีเต้าพอดีจ้า นี่เดี๋ยวพาไปเบิ้งลูกเพื่อนจ้าบัดที่นี่
พี่
โอ้มากินหญ้าดีแท้ แม่ แม่แม่ เอิ้นเราเซย มามาเอารูปล่อๆมาให้พี่น้องเขาเบิ่งด้วยนี่ นี่ นี่ก็คือเจ้าเมฆของเขาจ้ะ จ้า เจ้าเมกะ มีลูกอัณฑะที่สวยจ้า แข้งขาใหญ่มุก จ้ากกหางใหญ่ หัวหางดกจ้า ยาวพร้อมจ้าลามดีคักจ้า หน้าเขาจ้าพี่น้องหน้าเขานี่ก็งามจ้า มีตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอกับสามอ่องคือกันจ้า อัตลักษณ์ควายไทยมาเต็มจ้า ถุงเท้ากับขาวเด่นชัดจ้า จ้าพี่น้อง คือสองตัวนี้เด้อจ้าพี่น้องพ่อนพเฮากับเปิดไว้ที่ สองแสนสองหมื่นจ้า พี่น้องก็สามารถโทรมาเว้ามาคุยกันได้กับพ่อนพจ้า เดี๋ยวอุ้ยก็สิคืนเบอร์โทรไว้ให้พี่น้องอีกรอบนึงนะจ้า
จ้า ที่สำคัญเจ้าเมฆของเฮากะคือ เรานี่เป็นหลานของแก้วฟ้าพญาควายเผือกจ้าพี่น้อง นี่เบิ่งรูปเพิ่นด้วยจ้า
โอ้ยยืนยางงามเลยวะ
รูปหล่อขนาดนี้จ้า
หล่อมาก
หน้าตาเขาเขาเพิ่น ได้เลยจ้า เป็นพ่อพันธุ์อนาคตได้จ้า
น้องน้องอุ้ยก็ได้พามาชมแม่พันธุ์ที่ทรงลูกดีงามๆตัวหนึ่งในบ้านหนองลุมพุกตำบลนาชุมแสงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเฮาแล้วเมื่อนี้น้องอุ้ยก็สิได้อำลาพาจากไปก่อนจ้า เดี๋ยวพบพ้อกันได้ในคลิปใหม่คลิปหน้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ก็ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่จ้า